สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแยกลูกตั๊กแตนตำข้าวกันนะครับ ก็ที่เห็นในกรงนี้คือเพิ่งฟักมาวันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกตำข้าวโล่นะครับ โลโมเดล่าเมกาล่านะครับ แต่ว่ามันเป็น แต่ตำข้าวที่ไม่มีโล่ แต่ว่าอยู่ในสกุลตำข้าวโล่นะครับ ผมก็งงเหมือนกัน โล่ไม่มีแต่อยู่สกุลตำข้าวโล่นะครับ ผมชอบเรียกมันว่าตำข้าวโล่เกนะครับ ก็คือ <laughs> เป็นสกุลตำข้าวโล่แต่ไม่มีโล่นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายกันนะครับ จริงๆอันนี้เล็กไปนะ จริงๆต้องมาอยู่กรงนี้นะครับ ต้องต้องกรงใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนี้เล็กเกินนะครับ ถ้ากรงแบบแค่นี้มันจะทับกันนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ยังมีขอบขอบข้างล่างเยอะแยะนะครับ ไอตัวที่มันอยากขึ้นข้างบนนะมันจะเดินเดินเดินมาทับ เพื่อนมันแล้วก็ร่วงลงมา มันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆร่วงหล่นร่วงหล่นเงี้ยจนมันตายนะ ดังนั้นเราก็ต้องแยกต้องย้ายมาอยู่กรงใหญ่นะ ถ้าจะเลี้ยงรวมนะ ต้องอยู่กรงใหญ่ อ่านี่กรงนี้ประมาณนี้ อันนี้ขนาดสามสิบ คูณสามสิบคูณหกสิบมั้ง อืม ประมาณนั้น อันนี้สามสิบคูณสามสิบ นี้จะเล็ก นี้จะยาวหน่อย แต่ถ้าจะเลี้ยง แยกก็ต้องใส่แก้ว เดี๋ยวให้ดูแก้ว นี่นะครับแก้ว ประมาณนี้ นะครับ ใส่กระดาษ แล้วก็ฝาปิด นะครับ ตัด ข้างบนแล้วก็ติดมุ้งไปนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแยกนี่ก็จะยุ่งยากหน่อย นะครับ เพราะว่าต้องมานั่งทำกระปุก แล้วดูดิ กี่กระปุกอะถึงจะพอ <laughs> นะผมแนะนำว่าถ้าแยกเลี้ยงแยกเนี่ยใส่กระปุกหนึ่งห้าตัวนะครับ กระปุกประมาณนี้ห้าตัว หรือจะสามตัวก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อาหาร อาหารเดี๋ยวไม่ดูนะ นี่ อันนี้เป็น คลังแสง นะครับ นั่งให้ทั้งวันก็หมดเวลาแล้วนะเยอะมาก อ่านี่เป็นอาหารมันเป็นแมงหวี่ อันนี้เป็นแมงหวี่ไม่บิน นะครับ แมงหวี่ไม่บิน อันนี้มันก็เริ่มออกตัวมาเยอะแล้ว นะ เป็นแมงหวี่ไม่บิน แล้วก็มีแมงหวี่บิน แมงหวี่บินอยู่ไหน นี่แมงหวี่บิน นะ นี่แมงหวี่บิน อ่า แมงหวี่บินนะ ชึบ ถ้าแมงหวี่บิน เราเวลาให้นะครับ เราตั้งเข้าไปในกรงแล้วก็แง้มฝานิดนึง ให้มันบินออกมาแล้วมันก็จะกระจายเต็มกรงแล้วก็ปิดแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาออกมา ถ้าเลี้ยงรวมนะ แต่ถ้าเลี้ยงแยก ก็ต้องใช้แมงหวี่ไม่บิน ก็เคาะใส่แก้วแยก แยกนะครับ แล้วก็ค่อยๆมาเคาะให้ทีละป๋องทีละป๋องนะครับ อ่า แต่แมงหวี่บินไม่บินเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือมันต้องเลี้ยงเย็น นะครับ อุณหภูมิเนี่ยต้องคงที่นะครับ ประมาณยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดองศานะแมงหวี่ไม่บินนะ ถ้ามันสูงกว่านี้เนี่ย มันจะเป็นหมัน นะครับ มันจะเพาะไม่ได้นะ มันจะเป็นหมัน แต่ไอแมงหวี่ อันนี้คือแมงหวี่บินของไทยเราเลยนะครับ อยู่อุณหภูมิบ้านเราได้นะครับ ไม่ต้องเย็นก็ได้นะ อันนี้ผมเลี้ยงเลี้ยงอยู่ในห้องแอร์ คือมันไม่ไม่ได้บูมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไปเลี้ยงข้างนอกเนี่ยอาจจะบูมกว่านี้นะ เพราะว่ามัน ในห้องนี้มันเย็นนะ ประมาณยี่สิบหกองศานะครับ อ่า เนี่ยมันไม่มันไม่ไม่ได้บูมมาก แต่เนี่ยแมงหวี่ แมงหวี่ไม่บินนะครับ โอ้โห บูมมากนะครับ ดูดิ ดูดักแด้มันดิ นะ เยอะมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวอ่อนนี่ต้องกินอาหารทุกวันนะครับ ไม่ใช่ทุกวันดิ เกือบทุกวัน วันเว้นวันก็ได้นะครับ ระยะแรกเกิดเนี่ย นะ ต้องคอยสังเกตทุกวันนะครับ เช็คทุกวัน บางตัวคือแบบว่าให้ไปเนี่ย บางตัวมันไม่กิน บางตัวไม่ได้กินนะครับ อีกตัวหนึ่งมันกินไปหมด เราก็ต้องคอยเช็คนะครับ ถ้าจะแบบเลี้ยงให้รอดเยอะๆนะ ต้องเช็คทุกวัน นะ คอยให้อาหารดูมันทุกวันนะครับ ต้องดูแลมัน หน่อยนะ แต่ว่าเห็นออกมาเยอะขนาดนี้นี่รอดมาครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ รอดมาครึ่งหนึ่งนี่ก็โอเคมากแล้ว นะ เพราะว่าคอกหนึ่งนี่ประมาณร้อย ร้อยกว่าตัว ร้อยกว่าตัวนะ ก็รอดมาสักห้าสิบตัวนี่ก็เยอะแล้ว อืม นะ ช่วงที่บอบบางที่สุดก็จะเป็นตอนแรกเกิดนะฮะ มันจะวัดกันเลยว่าใครที่ใครที่อ่อนแอก็คือมันจะจับอาหารกินไม่ได้แล้วก็ตาย นะ ตัวที่แข็งแรงมันก็จะจับจับแมงหวี่กินได้นะครับ มันก็จะรอดนะ บางทีจับพวกเดียวกันเองกิน นะ ปกติของมัน โอเค ประมาณนี้ นะครับ มีอะไรสงสัยก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ผมก็ยินดี ให้ข้อมูลเต็มที่นะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเพาะพันธุ์ แต่ผมสำหรับผมนี่แนะนำ สำหรับคนที่มีเวลานะครับ ตำข้าวเนี่ย เพราะว่าถ้าจะเพาะพันธุ์จำนวนเยอะๆเนี่ย คือคอกเดียวก็พอแล้วนะครับ สำหรับผมนะ เพราะว่าคอกนึงเนี่ยร้อยกว่าตัวเนี่ยเราดูแลมันก็ โอ้โห ร้อยกว่าตัวเลยนะคอกเดียว แล้วถ้าเราเพาะสักสิบชนิดเนี่ย สิบชนิดนี่คอกหนึ่งร้อยกว่าตัวก็ แค่ไข่แค่ ชนิดละฟองนี่ก็เป็นพันนะพันตัวนะไม่ไหวนะ นะมันมันต้องใช้เวลาแล้วก็ ออกมาทีหนึ่งนี่ก็ลำบากเรานะมันไม่เหมือนพวกแมงมุมนะมันอดได้เป็นอาทิตย์นะให้ครั้งหนึ่ง แต่ตำข้าวนี่มันต้องให้ทุกวันแล้วมันต้องให้แมงหวี่ด้วยนะครับ ก็อะไรครับ ชีวิตคนเลี้ยงตำข้าวก็วนลูปไปทุกวัน นั่งให้ทุกวันนะ โอเค ประมาณนี้ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับนี่นี่กล่องเก็บไข่ อ่านี่กล่องเก็บไข่นะครับข้างล่างเป็นสเปกนัมมอสนะครับ อันนี้จริงๆใช้เป็นเทชชู่ก็ได้นะไม่ต้องเป็นมอสอย่างนี้ก็ได้นะแต่อันนี้ผมเอาเอาสวยนะครับ เนี่ยผมเลี้ยงจนมอสมันขึ้นเขียวแล้วตอนแรกมันสีน้ำตาลนะ อันนี้ผมเลี้ยงห้องแอร์แล้วก็ชื้นๆตลอดนะมันจะเขียวสวย อันนี้ก็เริ่มเขียวแล้วมอส ประมาณนี้ อ่า โอเคไม่น่ามีอะไรแหละ เดี๋ยวผมไปแยกไปแยกไอ้ชุดนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปเย็บ เย็บมุ้งก่อนนะครับดูดิ อันนี้กรงเลี้ยงกิ่งไม้นะมันกัด มันกัดมุ้งขาดเลยเดี๋ยวต้องไปเย็บก่อน นะเดี๋ยวผมว่าผมว่าจะเลี้ยงรวมแหละห้องเนี้ย มันเลี้ยง <laughs> มานั่งแยกไม่ไหวแล้วดู ดูข้างหลังเลย นี่ยังไม่ได้ให้เลยเนี่ย นะนั่งให้ยันเที่ยงคืนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบาย